ราชสีมามาสด้าเอฟซีนำโดยคุณณัฐชัยศรีรุ่งสุขพินิจประธานสโมสรและคุณวัชรพลโตมรศักดิ์อดีตสสนครราชสีมาผู้จัดการทีม มอบเงินรางวัลทั้งหมด 5 ล้านบาทขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักเตะนครราชสีมามาสด้าเอฟซีครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวประธานสโมสรนะครับท่านประธานสโมสร
โคตรเก่งอ่ะเหี้ย
มาแล้ว
โคตรเก่งเลยสัตว์ กูบอกเลยเก่งมาก
เรียนเชิญครับ
โคราชอ่ะ เว้ย
หนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับของนครราชสีมามาสด้าเอฟซีคุณณัฐชัยศรีรุ่งสุขพินิจประธานสโมสรครับ
เหี้ยเก่งที่หายสัตว์
เอาละครับพร้อมด้วย คุณวัชรพลโตมรศักดิ์และก็คุณโอคาเบะนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับเงินรางวัล5 ล้านบาท
จังหวะหนึ่ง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 
แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ ขอเชิญพบกับถ้วยรางวัลชนะเลิศฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน 2014 นะครับ ผู้ที่เชิญถ้วยได้แก่ คุณพรพลศักดิ์ครับนักยกน้ำหนักหญิงเหรียญทองโอลิมปิกเกม และวุฒิชัยมาสุข นักชกเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกม 2014 ลูกหลานชาวโคราชนั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่เชิญถ้วยด้วย เอาละครับและเราจะเข้าสู่พิธีการมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศแล้วนะครับ ผมขอเรียนเชิญคุณวรวีมะกุดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและคุณจินตนาอุดมทรัพย์ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานกิตติมศักดิ์ทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้าเอฟซี ขอให้รักษาความสุดยอดทั้งในเรื่องของฝีเท้าและพลังการเชียร์ของพวกคุณทุกคนนะครับ สวาทแคท นครราชสีมามาสด้าเอฟซี และขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นสักขีพยานในการมอบถ้วยรางวัล Champ Yamaha League One ในวันนี้ด้วยนะครับในช่วงนี้ขอส่งต่อให้กับคุณ
ได้แชมป์แล้วพี่
รองนายกเทศมนตรีนคร
สุดยอดสุดยอด แชมป์เว้ยแชมป์เว้ย
พี่น้องชาวสวาทแคทครับ หายเหนื่อยหรือยัง จะหายเหนื่อยขอเสียงหน่อย รักพี่น้องชาวสวาทแคทครับ ถามดังๆครับ ใครอยากเป็นชาวชาติขอเสียงหน่อย ใครอยากมาขอเสียงหน่อย